สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ Unbox แกะกล่องตัวของ iPad Pro รุ่นใหม่ประจำปี 2021 ไปพร้อมกันเลยนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย ผมก็ไปสอยมาจาก Apple Store นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของ iPad Pro 11 นิ้วนะครับ นี่ แล้วก็อีกถุงหนึ่ง iPad Pro 12.9 นิ้ว ซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางคุณกิมเขาก็ไปจองออนไลน์ไว้นะครับ กดไว้เลย แต่กลายเป็นว่านะครับกว่าของจะมาส่งหน้าร้านหน้าช็อปดันขายก่อนซะอย่างนั้น ผมก็เลยลองกดสั่งออนไลน์ไปในวันนั้นเลยนะครับ แล้วกดเลือกรับที่ Apple Store ไอคอนสยาม ผมก็จัดมาครับทั้ง 2 เซตนี้เลยมาเดี๋ยวมา unbox ไปพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูในซองของตัว iPad Pro 11 ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็จัดเอาสี silver มานะครับ เป็นตัว 256 กิกนะครับ พร้อมกับ Magic Keyboard สีใหม่ที่มาพร้อมกับ gen นี้คือตัวสีขาวนะครับ คือต้องบอกว่า Magic Keyboard เนี่ย มันก็จะมี 2 ไซส์คือไซส์ของตัว Pro 11 แล้วก็ Pro 12 มันจะคนละขนาดกันนะครับ จะซื้อมาใช้ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็นี่ครับนี่สปอนมาครับผม ZMI นะครับตัวนี้คือต้องบอกว่าไอ้ตัวชาร์จนะครับรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากขนาดแล้วเฮ้ยมันคือไซส์ของตัวหัวชาร์จ iPhone หรือเปล่าเล็กๆนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับตัวนี้มันคือหัวชาร์จแบบใหม่ที่เรียกว่า Gallium Nitride นะครับหรือว่า GaN ตัวเล็กแบบนี้แต่จ่ายไฟสูงสุดถึง 33 วัตต์นะครับซึ่ง iPad Pro 11 นิ้วตัวนี้นะครับมารับการจ่ายไฟที่ 28.65 วัตต์ตัวนี้ 33 วัตต์ใช้งานด้วยกันได้สบายๆครับส่วนฝั่งตัว iPad Pro 12.9 นะครับอันนี้เราก็จัดมา 1 ตัวเหมือนกันตรึง 128 กิกนะครับ Wi-Fi แล้วก็ Magic Keyboard Gen ใหม่นะครับแต่อันนี้จัดมาเป็นสีดำพร้อมกับ Apple Pencil นะครับตัวนี้เป็น Gen 2 อยู่นะครับใช้งานร่วมกับ iPad Pro ซีรีส์ใหม่นะครับ ปึ๊บนี่แปะชาร์จไว้ก่อน <laughs> แล้วก็เหมือนกันครับนี่ตัวนี้คือ ZMI นะครับ C Power จะเป็นหัวชาร์จแบบ 3 พอร์ตนะครับแล้วก็จ่ายไฟสุดที่ 65 วัตต์เพราะรอบนี้นะครับ iPad Pro 12.9 นิ้วเขารับไฟแรงขึ้นสูงสุดที่ 40.8 วัตต์ก็เลย 65 วัตต์มาเผื่อไว้ก่อนนี่นะครับเป็นของ 2 เซตนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างกันด้วยว่าระหว่าง 11 กับ 12 เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างแล้วถ้าเกิดเทียบกับเจนที่แล้วล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คกันที่เรื่องของตัวกล่องขนาดน้ำหนักก่อนคือต้องบอกว่ารอบนี้ iPad Pro 11 กับ 12.9 เนี่ยน้ำหนักมันต่างกันเกือบ 200 กรัมทีเดียวนะครับรวมถึงขนาดตัวเครื่องความหนาอะไรอย่างนี้ด้วยนะนั่นก็เพราะว่าฝั่งของตัว iPad Pro 12.9 เนี่ยเขาไปเลือกใช้ตัว Retina XDR ซึ่งเป็นหน้าจอแบบที่เป็น Mini LED นะครับเทคโนโลยีใหม่ทำให้น้ำหนักโดยรวมนั้นหนักขึ้นแล้วก็มีความหนามากขึ้นด้วยพูดอยู่นั่นแหละไม่แกะสักทีนึง เดี๋ยวหาจุดเริ่มต้นก่อนอ่ะนี่ Apple ก็จะมีที่ให้แกะครับง่ายๆแบบนี้ฟ้าบระหว่างที่เราแกะก็เดี๋ยวมาพูดถึง process การจองก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้เราก็สามารถจะ กดสั่งซื้อ iPad Pro นะครับผมบนหน้าเว็บไซต์ของ Apple ได้แล้ว แล้วก็สามารถจะเลือกไปรับของที่หน้า Apple Store ได้ ถ้าสาขานั้นมีของนะครับ ก็กดเช็คๆแล้วก็เลือกรับที่ร้านได้เลยนะครับ ฟึบ ขนาดน้ำหนักความบาง ผมว่าเฮ้ยกำลังดีนะ คือถ้าเกิดเทียบกับ 12 นิ้วตัวที่แล้วที่ลองซื้อมาไลฟ์ใช้งานอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ คือเอาจริงก็ยังไม่คุ้นกับ iPad เลยนะครับ เรียกว่าต้องปรับจูนกันใหม่ผมว่าไซส์ 11 นิ้วกำลังโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องทิ้งไว้ก่อน ซึ่งการซื้อของ Apple นะครับ ตอนนี้ก็มีประกันแบบ 14 วันอยู่ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ชินไม่คุ้น หรือว่าเจอปัญหาอะไรบางอย่าง อันนี้สามารถจะเอาตัวเครื่องพร้อมใบเสร็จนะครับ ไปที่ Apple Store แล้วก็ทำการเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าขอคืนเงินเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง จะเห็นครับตัวนี้คือหัวชาร์จที่ Apple แถมมาให้ในกล่อง iPad Pro 11 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะจ่ายไฟให้ 20 วัตต์นะครับผม ถ้าเกิดจะลองเทียบขนาดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้นี่อันนี้ เล็กกว่าเทียบกันเลยตึ้ง ของ ZMI นะครับ ตัวนี้ เล็กกว่าพกพาง่ายกว่า แล้วก็จ่ายไฟได้เต็มกว่าด้วย เพราะว่าอย่างที่บอก iPad Pro 11 นิ้วรับไฟ 28 วัตต์ ตัวนี้ 20 ตัวนี้ 33 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีทั้งตัวหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จ Type C ให้ความยาวสาย 1.5 เมตร ราคาเริ่มต้นที่ 599 บาท แล้วก็จะเป็นสายที่เป็น Type C กับ Type C นะครับ ซึ่งจริงตัวของพอร์ตมันก็เป็น Thunderbolt นะครับ ตัวของ iPad Pro Gen ใหม่ตัวนี้นะครับ หมดแล้วทั้งกล่องมีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับตัว iPad Pro 11 นิ้ว นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวของ iPad Pro 12.9 นะครับ 2021 ที่พร้อมกับจอชนิดใหม่ครับ Liquid Retina XDR นะครับที่เป็น Mini LED นั่นเอง ก็ที่เดิมครับเราก็ดึงออกมาปั๊บ สำหรับใครที่กำลังเล็ง iPad Pro อยู่นะครับ ผมต้องบอกว่าตอนนี้ตัวของ Cellular ที่รองรับ 5G นั้นเพิ่งจะเปิดให้กดสั่งจองกันได้นะครับ คือของน่าจะมากันช่วงมิถุนายนนะครับ อาจจะเป็นช่วงกลางๆเดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ยังไม่ได้เช็คกับเขา เห็นว่าคนที่จองไปก็รับของประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ก็แค่กล่องก็คนละไซส์แล้วอ่ะ คือต้องบอกว่าที่หน้ากล่องเนี่ยมันก็คือขนาดจริงนะครับ actual size ของ iPad เลย Apple ก็เน้นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็คือให้ตัวเครื่องนั้นกับภาพบนหน้ากล่องเนี่ยมันเท่ากัน คนจะเห็นภาพง่ายๆนะครับว่าเวลาเฮ้ยซื้อไปใช้งานแล้วมันจะไซส์ประมาณไหน นี่นะครับก็จะเป็น iPad Pro 12.9 นะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์ของมันนะครับ เรียกว่า 11 นิ้วกับ 12.9 นี่มันก็คนละเบอร์เหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่คือด้านหลัง เห็นไหม นี่ครับด้านหน้า นี่ครับคือเรื่องของไซส์ตัวเครื่องหน้าจอแล้วก็ความหนาความบางนะครับ คือบอกว่าตัวของ iPad Pro 12.9 เนี่ย สาเหตุหนึ่งที่มันใช้กับ Magic Keyboard ตัวเก่าไม่ได้ก็คือเรื่องของความหนานี่แหละ มันหนาขึ้น 0.5 มิล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ Magic Keyboard ของ gen ที่แล้วเนี่ย เวลาปิดมันจะไม่สนิท มันจะแอบอาๆนิดนึงนะครับ ก็จะออกตัว Magic Keyboard gen ใหม่ออกมา ตามสไตล์ของ Apple นะครับ แล้วภายในกล่องนี่ไงนะครับ Apple ก็แถมหัวชาร์จ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะรับไฟได้ถึงระดับ 40 วัตต์นะครับ หัวชาร์จที่แถมมาก็ยังจ่ายไฟแค่ 20 วัตต์อยู่ คือตัวเดียวกันเลยกับในกล่องของ 11 Pro อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากชาร์จเต็มที่นะครับ นี่ครับ ZMI HA835 ครับนะครับ ตัวนี้ก็นอกจากจะจ่ายไฟเพิ่มเป็น 65 วัตต์ได้แล้วเนี่ย ยังมีพอร์ตให้เหลือใช้งานชาร์จอย่างอื่นได้อีกนะครับ แล้วก็ได้สายชาร์จยาว 1.5 เมตรไปด้วยนะครับผม ราคาเริ่มที่ 799 บาท ใครที่แบบว่าอยู่ในอาณาจักรของ Apple เองคุณก็สามารถจะเอาตัวนี้ไปชาร์จ MacBook ได้ด้วย อย่างที่บอกครับผมชาร์จ 20 วัตต์ก็จัดตัว 65 วัตต์ไปก็จะได้จ่ายไฟเต็มๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก iPad Pro 12.9 เนี่ยเขารับสูงสุดที่ 40 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ นี่เป็น iPad Pro นะครับ เจนล่าสุดของปี 2021 นะครับผมที่มาพร้อมกับชิป Apple M1 ซึ่งเรื่องของขนาดกับน้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่คนชอบอยู่แล้วนะครับว่าคุณจะชอบไซส์ไหน ผมเองก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายเน้นพกพาตัวของ iPad Pro 11 นะครับผมว่าน่าจะเหมาะกับพกพามากกว่า ซึ่งตัวนี้มันหนักอยู่ประมาณ 489 กรัมนะครับประมาณ 500 นั่นแหละ พอมาบวกกับน้ำหนักของ Magic Keyboard ไปอีกเนี่ยมันก็เหยียบกิโลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเน้นแบบเบาๆ สบายๆ พกพาง่ายนะครับ ใช้งานสะดวกผมว่า iPad Pro 11 เนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะ Magic Keyboard กันต่อ Magic Keyboard สีขาว อันนี้คือต้องบอกว่ามากันวันที่ไปหยิบเครื่องเลยนะครับ เพราะเราที่มาตอนแรกเนี่ยทางพนักงาน Apple Store เขาบอกว่ามันมาเฉพาะสีดำนะครับ แต่ว่าสีขาวนี่ตามมาในวันนั้นเลยวันวางขายวันแรกคือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ คือแค่หยิบออกมายกขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็ <laughs> ฟังเสียงก็รู้ครับความแตกต่างตะกี้นี้คุณได้ยินเสียงตอนกล่อง iPad ตกใช่ไหมรอบนี้คือกล่อง Magic Keyboard อะ ถูกต้องครับพี่น้อง มันหนักกว่า iPad Pro ครับ คีย์บอร์ดมันหนักจริงๆนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาต้องการออกแบบมาให้มันสามารถทำน้ำหนักให้สมดุลในการตั้ง แล้วก็ยกตัว iPad ได้นั่นเองครับทำให้ตัวของฐานด้านล่างเนี่ยจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ จะได้เวลาวาง iPad เกาะไว้ด้านบนแล้วเนี่ยไม่เกิดการโยกเยกง่ายๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ iPad 11 นะครับปั๊บประกบเข้ามาครับก็จะเป็นแบบนี้เลย กับสีขาวเพราะว่ามันเข้ากันมากๆนะครับ เพราะว่าตัวขอบของสีเงินหรือว่า silver เนี่ยมันก็สว่างกว่าให้ไงสว่างกว่าจริงเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นสีดำนะครับ มันก็จะสีเข้มกว่านิดหน่อยนะครับ นี่นะครับลำโพง4ตัวนะครับ รอบทิศทาง แล้วก็นี่ครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับกับตัวของ Magic Keyboard แล้วก็เมื่อพกพาผมว่าไซส์เนี้ยน่ารักกว่า นี่ครับ Magic Keyboard สีขาวนะครับ ตัวใหม่ที่เราเอามาแปะบน iPad Pro 11 นิ้วนะครับเมื่อวางแบบนี้ปั๊บแล้วยกแบบนี้เหมือน MacBook ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกัน อ่ะนี่นะครับ ฟึบองศาปั๊บอันนี้ผมว่าน่าจะเจอปัญหาเดิมของคนที่ใช้ Magic Keyboard ที่ผมเคยบ่นไปเมื่อรอบที่แล้ว ก็คือตำแหน่งของตัวหน้าจอเวลาเราเอนไปเยอะสุดนะครับ เนี่ย เยอะสุดที่มันเอนได้ แล้วนิ้วเราลากไปปัก ชนมีชนเหมือนเดิมครับนึกว่าจะแก้แล้วยังไม่แก้นะครับ แต่ดูแล้วคงจะ มันก็ไม่ได้จะแก้ง่ายนะ เพราะว่ามันต้องมีการแบบขยับตำแหน่งหรือเปล่านะครับ ไม่งั้น องศาหรือมุมมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับว่าทาง Apple ยังใช้ดีไซน์เดิม แล้วก็ตำแหน่งในการยก แล้วก็พลิกตัวเครื่องนั้นเหมือนกับตัว Magic Keyboard Gen แรกอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าพิมพ์แล้วต้องพิมพ์ตัวเลขข้างบนอ่ะมีชนแน่ๆไงเห็นปะปักปักปักนี่นะครับ อันนี้คือตัวของ iPad Pro 11 นะครับ สี Silver พร้อมกับ Magic Keyboard ที่เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวมาดู Magic Keyboard ของตัว 12.9 นิ้วกันนะครับ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ เรียกว่าใช้แล้วมันจะไม่เงิบ คือปิดสนิทนั่นเองนะครับ ความหนักของมันไม่ธรรมดา นี่นะครับ ชึบนี่เรียบร้อยนะครับ คือแค่ถือขึ้นแบบนี้ก็รู้สึกแล้วว่ามันหนักกว่ากันแบบคนละเรื่องเลยนะครับผม เพราะว่าแค่ตัว iPad Pro 2.9 นะครับ ตัวนี้มันหนัก 689 กรัมนะครับ คือ 7 ขีดแล้วไง มาเจอ Magic Keyboard อีก คือขึ้นไปเป็นกิโลกว่าเลยนะครับ เนี่ยนะครับ 2 รุ่น 2 ขนาดนะครับ ระหว่าง iPad Pro 11 นะครับ สีเงิน Silver พร้อมกับคีย์บอร์ดสีขาวครับ อันนี้ตะมุมุตะมิมาก น่ารักเลยทีเดียว กับตัวนี้ก็ดูขรึมนะครับผม iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับ ที่มาพร้อมกับ Magic Keyboard ตัวใหม่ที่เป็นสีดำ ส่วน Apple Pencil นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น Gen 2 ครับใช้งานร่วมกับตัว iPad Pro ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่นะ นี่นะครับมันก็แปะ auto นะครับ ก็คือลักษณะของมันก็คือจะเป็นด้านที่ เป็นแบนเรียบๆเนี่ย เวลาแปะลงไปก็จะล็อกอัตโนมัติ แล้วก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ของตัว Apple Pencil ไปด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวเล็กนะครับ ก็ใช้ gen เดียวกันนะครับ นี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Apple Pencil 2 นะครับนี่แล้วก็แปะปุ๊บก็จะมีการจับคู่ตั้งค่าอะไรตามปกตินะครับอันนี้ก็บอกว่านี่คือเป็นเซตนะครับแบบครบชุดนะครับของตัว iPad Pro ทั้ง 2 รุ่นนะครับ อย่างเช่นตัวของ iPad Pro นะครับ 11 นิ้ว gen ใหม่เนี่ยก็เริ่มต้นที่ 27,900 บาท ราคานั้นคือจะมีเฉพาะตัว iPad นะ ที่ราคา 27,900 บาทครับก็ได้ความจุ 128 กิกนะครับถ้าไม่พอก็บวกเพิ่มไปก็ตีราคาบวกเพิ่มไปอีกนะครับส่วน Magic Keyboard นี้ซื้อแยกต่างหากนะครับ 9,990 บาท กดสั่งพร้อมกันก็ได้นะแต่ว่าก็เนี่ยครับราคาอีก10,000อ่ะนะครับส่วน Apple Pencil นะครับ Gen 2 ก็ 4,490 บาทคือถ้าซื้อครบเซ็ตครับเป็นเซ็ตนี้เลยเนี่ยก็ 27 28 แล้วกันนะ28 บวก 10,000 ก็เป็น 38 38 บวกอีก 5,000 ก็ 43,000 กว่าแล้วนะครับผมนี่คือราคาของ iPad Pro 11 นิ้วนะครับที่มาพร้อมกับชุดยกชุดกันเลยเนี่ยนี่คือ จากครึ่งแสนแล้วอะส่วน iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับผมอันนี้เพิ่มจาก 11 นิ้วเนี่ย 10,000 บาทนะครับทำไมราคามันต่างกันเยอะมากขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวของ panel หน้าจอครับที่เป็น Liquid Retina XDR ครับใช้เป็น Mini LED นั่นเองทำให้ราคามันเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ว่าสเปคภายในนั้นก็คือเหมือนกันทั้งชิป M1 นะครับหน่วยความจำ128 เท่ากันกล้องหน้าก็เป็น iSight Camera 12 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับมาพร้อมกับโหมด Center ก็คือทำให้อยู่ตรงกลางเฟรมตลอดนะครับส่วนกล้องหลังที่เป็นกล้องระดับโปรก็จะเป็น Dual Camera นะครับมีกล้องหลัก 12 ล้าน แล้วกล้อง Ultra Wide 10 ล้านพิกเซลแล้วก็ LiDAR Sensor วัดความลึกนะครับ แล้วก็จากที่ลองจับแตะดูก็เห็นว่าด้วยความน้ำหนักของตัว iPad Pro 12.9 ที่มากขึ้นนะครับทำให้ไอ้ตัว Magic Keyboard อะเวลามันแตะ มันเงือบอะ เนี่ยมันสั่นมัน คือ 11 Pro เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดูสั่นมากขนาดนั้นคือแป๊บเดียวก็หยุดนะครับแต่ว่านี่มันค่อนข้างสั่นเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครกลัวว่าเอ๊ะทำตกทำหล่นแล้วมันจะหลุดจะอะไรจากตัว Magic Keyboard ไหมคืออันนี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าส่วนของตัวแม่เหล็กที่ก็แปะมาเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงนะครับมันไม่หลุดง่ายแน่นอนคือเราสามารถที่จะ ทำอย่างนี้ได้ นะครับ คือเขย่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลุดนะครับเพราะว่าเป็นแม่เหล็กแรงดึงดูดสูงนะครับคือถ้ามาแบบตั้งใจแบบเฮ้ยอะไรจริงๆอาจจะหลุดออกมาได้เหมือนกันนะแล้วก็ไม่กล้าก็แพงเหมือนกัน เนี่ยแหละครับราคาครับเริ่มต้น108 กิกนะครับ 37,900 บาทนะครับรุ่น Wi-Fi นะไม่ใช่ 5G ไม่ใช่ cellular นะส่วน Magic Keyboard ของ iPad Pro 12.9 นะครับอันนี้ราคาขยับขึ้นมาจาก 9,900 เป็น 11,690 บาทก็คือ 38,000 บวกอีก 10,000 บวกเพนอีก 5,000 ใช่ไหม 4,500 อันนี้คือทะลุครึ่งแสนไปแล้วนะครับ 50,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเซตนี้ยังไงนี้ก็สามารถไปลองเช็คราคาเพิ่มเติมได้นะครับใครต้องการสเปคประมาณไหนแล้วก็ส่วนรุ่น cellular อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็เปิดให้จองแล้วนะครับส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งานแบบจริงจังก่อนผมขอเวลาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วกันกับการทดสอบแล้วก็ลองใช้ iPad OS ซึ่งบอกตามตรงว่าตัวผมเองไม่คุ้นมากๆอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาจากฝั่ง Android หรือคนที่ใช้ Android Tablet อยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดลอง iPad OS แล้วมันจะความแตกต่างยังไงบ้างและถ้าเกิดจะลองเทียบกับคู่แข่งนะครับในสายแท็บเล็ตเหมือนกันอย่าง Samsung Galaxy Tab S7 Plus ตัวนี้นะครับที่ตัวนี้ก็จัดแพ็กเกจดูมากนะครับ ก็คือตัวของแท็บ 12 นิ้วเนี่ยเขาขายพ่วงพร้อมกับตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ S Pen อย่างที่บอกมันแถมมาในกล่องอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อเพิ่มเขียนหน้าจอได้เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน ความคุ้นชินในการทำงานระหว่าง Samsung ที่มันมีโหมดปกติที่เป็นแท็บเล็ตกับโหมด Desk ที่เหมือน PC เลยเนี่ย เอาจริงแล้วแบบไหนจะเหมาะกับใครมากกว่ากันครับ รวมถึงเรื่องของราคาและความคุ้มค่าด้วยนะครับผมไว้ยังไงเดี๋ยวมา test ดูอีกรอบนึงอ๋อก่อนจะจากกันไปนะครับ ตัวของ ZMI นะครับ 33 วัตต์ ตัวนี้ตัวเล็กๆ น่ารัก ใช้กับ Tab S7 Plus ได้ด้วยนะครับ ขายของถึงในสุดท้ายนะครับเนี่ยครับเราก็มาแกะกล่องครับ iPad Pro นะครับ พร้อมกับแนะนำวิธีการเลือกซื้อว่าไปซื้อที่ไหนได้บ้างตอนนี้ มีขายที่ Apple Store แล้วหรือยังก็คอนเฟิร์มแล้วว่ามีแล้วนะครับ Walk in ได้เลย หรือไม่ก็ลองกดจองทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปรับเครื่องที่สาขาได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเขาจะมีการล็อกสล็อตเวลาเอาไว้ เพราะว่าไม่ต้องการให้คนเข้าไปในร้านเยอะเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกกับสถานการณ์ของโควิดอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปซื้อหรือ walk in เข้าไปนะครับ ผมว่ายังไงลองจองไปก่อนดีกว่าออนไลน์ แล้วก็ลองคุยกับเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีสล็อตว่างช่วงไหนบ้าง ที่สามารถจะเข้าไปในช็อปนะครับเพื่อทำการซื้อ รวมถึงพูดคุยปรึกษาครับกับเจ้าหน้าที่ของ Apple ด้วยนะครับผม ส่วนรีวิวนะครับ การใช้งาน iPad OS เมื่อทดลองแล้วเทียบกันเรื่องของราคาความคุ้มค่ากับ Tab S7 และเป็นยังไงบ้าง อะไรมีประโยชน์ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างกันมากน้อยแค่ไหน ไว้กลับมาเจอกันเร็วนี้แน่นอนนะครับ อย่างวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ กับช่อง droidsans ของเรา ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ อันนี้หนักไป ผมว่าอันนี้กำลังพอดีเลย คือน้ำหนักไอเนี่ยรวมคีย์บอร์ดแล้วอ่ะก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับตัวนี้เลยอ่ะ